ks พวกกู ks เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ก็ผมหาคนนั้นอยู่ถ้าเขาโพสต์นี่รวยเลยนะ
ฮะ
พวกพี่ทำอะไรกันอ่ะ
หาคนโพสต์ทวิตครับ
คนไหนครับ
คนไหนก็ได้คนที่โพสต์คนแรกตอนนี้
ใช่แล้วเขาต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะ
มาถ่ายรูปโพสต์อ่ะ
ถ่ายรูปโพสต์ทวิตแล้วเป็นผู้หญิงด้วย
พี่ไงแต่หนูให้ลูกหนูโพสต์แล้วพี่ก็
อืมพี่ไม่ได้ชี้นำนะถ้าน้องอยากโพสต์ก็แล้วแต่
อืมไม่ได้ชี้นำนะแค่บอกเฉยๆว่าหาอะไรอยู่
อืมไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชี้นำ
อ๋อนี่ไงบอกลูกหนูดิ
เดี๋ยวก็ไปเย่ล็อกถูกปะล่ะ
เราไม่ได้ชี้นำขอบคุณโฟลโล่ใหม่นะครับ
เดินมาถามเองว่าหาอะไรอยู่ถูกไหม
ถูกถูกถูก
อ่า
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปใช่ไหม
ทำทำไมอ่ะมันจะบอกนะมันเป็นกิจกรรมแก๊งอ่ะ
ใช่ครับใช่ ไม่ได้พูดอะไรเลยนะแค่ตอบว่าใช่เฉยๆไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ชี้นำอะไรเลย
อ๋อ
เขาพูดเขาพูดอะไรมาก็ตอบว่าใช่หมดอะเนาะ
ใช่ใช่
น้องมูลเนี่ยเนี่ยคนไม่เนี่ยพี่สาวคนนี้เขาก็ถ่ายรูปลงทวิตนะ
มีคนเยอะแยะเลยอ่ะเอาคนไหนอ่ะ
เอาละแบบ หาล่าสุดตอนเนี้ยใครโผล่มาปุ๊บคนนี้เลย
หนูหนูเอาดีนะเอาเลย
พี่จะเอาไปทำอะไรคะ
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมแก๊งอะหนูเขาจะได้ตังค์แหละ
เดี๋ยวหาให้ ชอบแบบไหน
ไม่ ไม่ได้มีเหตุผลตายตัวครับใครก็ได้
ใช่แค่แบบลงติดลงในทวิตเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยว่าพูดได้เฉยๆนะว่าต้องการหาอะไรอยู่ใช่ใช่
ใช่ต้องการคนที่ถ่ายรูป ปุ๊บแล้วก็ลงทวิตแค่นั้นเอง
อ่ะถ่ายกับหนูก็ได้
ใช่ใช่ ต้องต้องเป็นต้องเป็นรูปเดี่ยวครับต้องเป็นรูปเดี่ยวใช่ปะเก้าศูนย์
รูปเดียวรูปเดียวใช่ใช่
ใช่ใช่
ก็ถ่ายหนูสิ
ไม่ไม่มันต้องเป็นคนอื่นถ่ายเออต้องเซลฟี่ถ่ายใช่
ต้องเซลฟี่ครับเซลฟี่ติด ติดติดใครก็ได้ครับแต่ว่า <clears throat> ให้ให้ดูรู้รู้ว่าว่าอยู่เหมือนยืนยืนยืนคนเดียวครับแต่ติดได้ติดใครก็ได้ ไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชี้นำ
ไม่ได้ไม่ได้ชี้นำแค่แบบหาอยู่เฉย
ไม่ไม่แต่พี่สองคนก็ควรยืนกระจายกันหรือเปล่า
ติดทุกพี่ก็ได้ครับแต่ว่าทำต้องทำให้เหมือนแบบยืนคนเดียวอ่ะ ไม่ได้ชี้นำไม่ได้ชี้นำ
หนูคิดว่าไง
โอ้โห นักลงคู่ เจอมีเขาเพื่อต้องใจ อยากอยู่กับเบสแหม ลงรูปคู่ซะด้วยอยากอยู่กับเบส ทุกทางต่อหน้าต่อตา ว้าว เฮ้ย
ไอ้เก้าศูนย์มีคนโพสต์ทวิต
สวัสดีครับหนูหรือเปล่าที่วัฒวิทย์เมื่อกี้
เฮ้ยตะกี้ใช่คนที่โพสต์ทวิตปะครับ
ใช่ครับ
อุ้ยรบกวนหน่อยครับตรงนี้เลยครับ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางไอ้เก้าศูนย์มันต้องรถรถกูไป ไกลๆเก้าศูนย์ก็ไกลๆไกลๆได้ยิ่งดีเหี้ย นี่นะครับหนู
พี่ทำอะไรคะ
หนูพอพอไอขอรบกวนเวลาหน่อยได้ไหม
ชื่ออะไรครับเนี่ย ขอรบกวนเวลานิดเดียว
ได้
หนูหนูรีบไหมหนูรีบไหม
นิดเดียวนิดเดียว
แต่ว่าหนูต้องดูวัวด้วยนะ
คือคืออย่างนี้วัวหนูว่าน่าจะถูกเก็บเข้าตัวแล้วตอนเนี้ยเราต้องเลี้ยงใหม่
อ้าว
แต่พี่ให้เดี๋ยวพี่ให้พี่ชายพี่ให้ข้าวจานหนึ่งแล้วกัน
จานเดียวไม่พอวัวมันห้าตัวห้าจาน
ไม่หนูก็ไปเลี้ยงต่อไงมันไม่ไม่เวลาไม่นาน
โอ้โห ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวน้องพี่ให้ให้ให้สองจานเลย
<laughs>
หึ คืออย่างนี้หนูคือพี่ทำกิจกรรมอยู่ว่าถ้าใครโพสต์ทวิต
อืม
จังหวะเนี้ยจะต้องร้องเพลงให้เขา เอ่อหนึ่งประโยคหนึ่งเพลงประมาณเนี้ย
อ่ะจัดมาเลยค่ะ
หนูพอจะทนฟังผู้พี่สองคนที่ร้องเสียงเพราะที่สุดในจักรวาลได้ไหม
หนูอุดหูอยู่เนี่ยได้เลยสบาย
เพลงอะไรนะพี่มัด
ไอ้นะเธอมีข่าวไง
โห
หาท่าเต้นก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อย่าบอกอย่าบอกนะว่าว่าพี่โกโปอยู่น่ะ
เลขเลขเลข ไม่มีครับโกโปรคืออะไรอ่ะ
คืออะไรครับโกโป
โกโปคือแมวหนู
อุ้ย
อ๋อไอ้เก้าศูนย์ท่าแรกท่าแรกท่าแรก
ขอดูแมวหน่อยได้ไหมครับ ไหนท่าแรกไหน
แดนน่ะแดนแล้วก็อันแรกเลยอ่ะ ไม่ใช่แดนดิ
อ๋อจริตมันออกตัวดี
ฝากติดตามน้องมูนด้วยนะคะมูนเวฮอลลี่เวย์ครับ
อะไรนะครับ
ผู้ติดตามหกหมื่นครับ
อุ้ยเยอะจัง
ธรรมดาคนแบบ
เอาเอางี้โปรโมทพวกพี่สองคนด้วย
หนูไม่ได้ไลฟ์ตอนนี้
ผู้ติดตามหกหมื่นขนาดนี้โอ้ติดตามผมหน่อยได้ไหมครับ
ไอ้เก้าศูนย์กดใหม่หนึ่งสองสาม
โย่อันนี้คือเสียงคอเนตวะ
เออ
เฮ้ยทีทูวันพอดีเลยเราสามคน
แถมแดนแดน
ถูกปะล่ะ
โย่ไม่ใช่เป็นไง
เดี๋ยวแต่ผมเป็นยูบอยทีเจให้พี่พี่เป็นกวิน
งั้นแล้วผมเป็นบัวลอยทีเจแล้วกัน
ฮะ
มันมันไม่เท่ากันปะ
เท่าเท่าเท่านะ
โอเค
ไม่เหมือนเก้าศูนย์ช้ากว่าเราหน่อยปะ
รับใหม่รับใหม่รับใหม่อ่ะ
เก้า เก้าศูนย์คือใครคะ
ไอคนหัวฟ้านะครับ
โอเคเอาใหม่ไหม
มาหนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่ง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 
เอาใหม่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 รอก่อนอ่ะหนึ่ง สองสาม ไม่เท่าแล้วอันนี้เรากดช้ากว่าคุกกี้
แต่หนูเห็นหนูเท่าอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่พี่น้ำใหม่
สามกดตรงสามนะหนึ่งสองสาม
ได้ไหม ได้ปะ
ได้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  ก็ต้องได้แล้วแหละ
แต่หนูเห็นเท่านะคะ
โอเคเท่าก็เท่าครับ
หนูไม่เคยทำตัวติ๊งตองแบบนี้มาก่อนเลย
ไม่น่าใช่ไม่น่าเชื่อ
ไม่ต้องห่วงแล้ว
งั้นหนูขอขอขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
เออ
ได้ครับได้ได้
เอาย่างเก้าสูมันร้องว่าไงไม่มีวงไม่มีวอร์มเลยยังจำทำนองไม่ได้เลย
โอ้ทำไมมันต้องมี quest อะไรยากอย่างนี้ด้วยวะ แอบยากนะมันยากตอนที่ร้องให้ใครฟังก็ไม่รู้หนูชื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อหนูเลย
หนูชื่อมูนเวโฮลี่เวค่ะ
มูเว
ฮะอะไร
มูนเวโฮลี่เวค่ะ
มูนเว
ที่เดินถอยหลังนะครับใช่ไหมไมเคิลแจ็คสัน
พี่พี่เข้าพี่เข้าตอตอแล้วพี่เขียนคำว่ามูนเวมันก็เจอแล้ว
ต่อต่อตุ๊กติ๊กเหรอครับ
ใช่ค่ะตุ๊กตู่ค่ะ
ตุ๊กตุ๊กกดไลค์เนาะ โอ้กูเขินว่ะ
เขียนยังไงนะ M W N W A Y ป่ะ
พี่เริ่มเลย ใน TikTok เหรอครับชื่อว่าพิมพ์ว่าอะไรนะ
M W O N W A Y
เจอแล้วเจอแล้ว
แต่ว่าอันนั้นมันช่องรอง
ไวนะ
แต่ช่องจริงมันอีกช่องหนึ่ง
M W N
เก้าศูนย์ จำเนื้อไม่ได้นะเนี่ย
พี่ร้องเพลงได้ยังอ่ะ วัวหนูตายแล้วมั้ง
ไม่วะวับเราชื่ออะไรนะขออีกที
แอคลองนะ Moon Way Holy Way ครับ
ไม่มีแอคหลักเหรอครับ
แอคหลักมีพูดไม่ได้ฮะ ก็หนูเป็น โอ ซี เดี๋ยวโดนใบ
พี่พี่นิมัสทำพื้นที่สิ
เอา กูยังดูเนื้ออยู่เลยกูยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
พี่ร้องได้ยังอ่ะหนูเต้นจนเอวบิดไปหมดแล้ว
โอ้แล้วแบบให้คนที่ร้องเพลงไม่เป็นมาร้องเนี่ยนะ เอาหนึ่งนะหนูอดใจฟังนะ
โยอันนี้คือเสียงของเดดวัตแข็งแรงเหมือนกับมึงอะไรมางัดพูดเบาๆก็ตามไปจีบฉันมันตั้งใจฟังแล้วก่อนจะนิ่ง
ฮะ อ่ะ
ก็วิ่งมาก่อน
อ่ะ อืม
แล้วเวลาวิ่งก็วิ่งมาก่อนแล้วเวลาวิ่งก็วิ่งมาก่อน
อ่ะ เออ เออ
ฮึบ
เออ
ไป
เย่เย่
และนี่คือด้านซองคนละเพลง
สองทาง <laughs> อ้าวเหรอ พี่ร้องได้ยัง
ไปดิเก้าศูนย์
เอาเริ่มจากเธอเลือกเองฉันก็คงไม่เป็นไรพี่พี่มัดเริ่มเลย
ข้อไหนนะ
เธอเลือกเองฉันก็คงไม่เป็นอะไร
เองอะต้องขึ้นพี่จำไม่ได้เว้ย
พี่เอาลูกหนูมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ยหนูเดินไปก่อนอาย
เขาเขาบอกว่า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนู
ไอคิ
เขิน
ไปไล่แม่เขาอย่างนั้นรู้สึกเอาลูกเขามาเต้นลงไปไล่แม่เขาเนี่ยนะ
เออ เออ
พี่ทำอะไรอะกับหมอมีหนู
สามสองหนึ่งเตรียมตัว
ฮึบไป
เฮ้เฮ้
เอาอะไรกันนะ
เธอเลือกเองฉันก็คงไม่เป็นอะไรเธอเลือกเองฉันก็ยอมจะเข้าใจ อ้าวพี่มัด
ไม่เดี๋ยวกูเข้าฮุกไงกูไม่ได้เลยท่อนนั้นน่ะ
มันยังไง เธอจะมีเขาฉันก็ต้องไปนึกยังไงที่ว่า
เป็นอะไรกันอ่ะ
กูบอกแล้วให้ซ้อมก่อน
ผ่าน้องอายอายออกไปออกไป
รับโค้ดปุ๊บก็มาปั๊บเลย ไปผ่าไปไปซะไปน้องไป
เฮ้ยกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้จริงๆเหรอวะ อยู่กับใครอ่ะผา
พี่ข้าวมันไม่เท่ากันเลยอะพี่กดออกทำไม
เอาใหม่เอาใหม่นับใหม่นับใหม่
เข้ามา สองหนึ่งเลยเหรอ
สองสองน้องเห็นแม่เขาไหมยืนอยู่นั่นน่ะ
มามาไอเอาใหม่หนึ่ง
นับนับใหม่
เก้าศูนย์มาหนึ่ง
ไอยพี่บีอันนี้พี่บีไมค์ปะ
สอง
ใช่ไหม
สาม
เข้าไหมคะ
พี่บีไมค์ปะเนี่ย
เท่าครับเท่ามีคนหัวหัวต้มๆไม่ค่อยเท่า
พี่บีไมค์ใช่ไหม
พี่ร้องได้ยัง
บีไมค์
พี่มันร้องเลยผมร้องไปละ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ปีไม้
เอาไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่
มามี
ขยันเรียกจัง
มามีเขาให้น้องทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
สองหนึ่งเลยเหรอพี่ดีๆนะ
ทำไมกูเขินวะ
ไปผ่าไปซะไอสัตว์ไปซะน้องไป
อ๋อ
ไปฟาร์มซะน้องชายน้องชายสุดหล่อของ
ไปซะ เออไปฟาร์มซะ
สองเลยเหรอ
พี่
เออแล้วเธอลองพี่ไปฟาร์มไปไป
มามีมาเต้นด้วยกันไหมมามี
มามามาหมีมามาหมี
มามีมายืนข้างพี่หัวส้มมา แล้วมามีเต้นพร้อมกัน
รับใหม่สินะท่าแรกเลยนะ
โอ้
หนึ่งสองสาม ไอ้เก้าศูนย์ไม่ตรง
โทษทีโทษทีเอาใหม่เอา
มามีไม่ได้กด
เนี่ย
ใหม่เอาใหม่
อะเอาใหม่เอาใหม่
ฟันก็ไม่ได้กดเอาใหม่เอาใหม่หนึ่ง สองสาม
เท่าไหม
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่เท่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
มามีไม่ได้กด
เอา
มามี
วันนี้รอบนี้ตรงเป๊ะเลย
เออ
ใช่ตรงเป๊ะเลย
เอาใหม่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 กดได้ทันนะฟันเอาใหม่นะหนึ่ง สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดี
เฮ้ยอุ้ยมันตึงีตึงมากพี่เท่ากันเป๊ะ
เอาด
จิงเกิลมาแล้ว อ่ะร้องได้เลยค่ะ
บอกเขาเปลี่ยนเพลงได้ไหม
บอกเขาเป็นว่าเราอะเอาฮุกเพลงไหนก็ได้คนละเพลงไหมแต่เป็นสองเพลงแทนไงต้องฮุกฮุกคนละเพลงไปเลย ไง
ถ้าพ่อหนูรู้ว่าหนูมาทำอะไรแบบนี้เขาจะว่าอะไรหนูไหมเนี่ย
กำไรเลยนะ
เราก็อย่าบอกสิ
เฮ้ยไม่ว่าเออเราไม่พูด
เออ โอเคโอ
หมา
เราไม่
เค
มีเราไม่พูด
พูดใครจะไปรู้แต่ตอนเนี้ยเราอยู่กันสี่คนเนี่ย
เออเราไม่พูดหมามีเราไม่พูดพี่สองคนไม่พูดก็ไม่มีใครรู้
มามีมามีจะไม่บอกป๊าป๊าใช่ไหม
อ่ะเสียงหาย
มามีบอกว่าใช่
วิไม่ไม่ไม่ได้ยินเสียง
มีมีบอกว่ามีบอกว่าถ้ามีบอกก็โดนดิหนูรออะไรอ่ะ
อะจริงเราเรารู้กันแค่นี้เนาะ
ที่
ไป
เราไม่ได้โกหกเราแค่ไม่พูด
เราแค่เราใช่เราแค่ไม่ได้บอกทั้งหมดถูกไหม
ถ้า ไม่ แล้วแล้วถ้าอยู่ดีป้าหนูมา
โอ้
เขาบอกว่าเพลงไหนก็ได้เอาไปเลย
อืม บอกว่าแค่เต้นอาราบิกเฉยๆค่ะ
ไม่เองแค่ร้องไปก่อนดีเพลงของเองอ่ะแบบหนึ่งฮุกไปเลย
เพลงผมเหรอ
เออของเองก็ของเองหนึ่งฮุกไปเลยไง
พี่เอวหนูเคล็ดแล้วพี่ไม่ร้องสักทีอ่ะ
พี่ดิมัสเอาก่อนเลยเมื่อกี้ผมร้องไปแล้วหน่อยนึง
เองอ่ะเองอ่ะเองก่อนเลยพี่ขับมาตั้งไกลเพื่อมารับเองนะเนี่ยเองต้องเอาก่อนดิ
ผมอยู่ที่เดิมเลยนะรู้สึก
แต่คุณแต่คุณมาไกลไง
สภาพ
นอนเฝ้านอน
ฝันอยู่ในทุกค่ำคืนขอให้เตือนจากเรื่องในราวในฝันที่เซ็กซี่เหลือเกินขอเหลือเกินเมื่อเธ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 อ
อยากฟังแบบไหนอยากฟังแบบธรรมดาหรือแบบอยากฟังแบบยังโอมเลยแบบมีแบบ auto-tune พร้อมเลย
ธรรมดาธรรมดา
อยากฟังแบบที่มันเพราะๆอ่ะ
โอ้งั้นเปิดดีกว่าหนูไปเปิดค่ายแดงฟังดีกว่า
น่าจะคนอื่นอ่ะ โอ้ย
อ่ะร้องเลยร้องเลยร้องเลยไม่ต้องกลัว
ไปดีนะตี้
นะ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 นอนเฝ้านอนฝันเมื่อทุกค่ำคืน
หนูทำไมเขาเตรียมเพลงนานจัง
ไม่ได้เตรียมครับไม่ได้เตรียมแต่แรกไงประเด็นน่ะ
หนูรอ หนูรอมานานมากเลยอ่ะ
ใช่ฮะมันค่อนข้างฉุกเฉินฮะไนตี้ไปดิฮุกเดียวไงก็คนละฮุกไง
จริง
บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบผู้ชายในฝันแบบแบบแบบคนคล้ายคล้ายกันแบบจ้องตากันก็รู้ต้องการอะไรแต่เธอไม่เหมือนสักอย่างดูเหมือนตรงข้ามยิ่งมองก็ยิ่งเหนื่อยใจยิ่งต่างกันมากเท่าไรยิ่งหนี้เท่าไรยิ่งรักเธอ ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝันในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อ่ะแค่นี้พอ
ตาพี่หัวส้มค่ะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
จริง
จบแล้ว
ตาพี่ชาดำแล้วเร็ว
เตรียมตัวอุดหูนะครับทุกคน
พี่จะนำร้องเพราะเอากีตาร์ขึ้นมาเล่นด้วยพี่
ไม่มีเล่นไม่เป็น เตรียมตัวอุดหูนะ ฉันอยากเห็นเธอทุกวันเช้าสายบ่ายค่ำ อยากเห็นเธอตอนแก่จัง มันดีที่เราอยู่ด้วยกันมันดีกว่าฝัน จะอยู่ด้วยกันไปจนแก่ไหม ถึงไหนถึงกันไปจนแก่นะ ขอบคุณครับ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 
พี่นิวจิ๋วไปเพลงนี้
เพลงอะไรอะนิวจิ๋วเพลงเก่งเหรอเยี่ยเพลงเก่งอีกแล้วเหรอ
ไม่รักไม่ต้องไง เออไป
มาดิขึ้นมาดิ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น
เพราะใจฉันยังอ่อนแอ
ฉันมันอ่อนแอ ไม่รัก
ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ
หยุดได้ไหมสักท
หยุดดีไหมสักที
ี อยากไม่รั
จะไม่รักก็
กก็ ปล่อย
ปล่อย
กัน
กัน
ไป
ไป
จริงๆแล้วพวกเราคือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆแล้วเป็นดูโอเป็นตำนานที่ลืมหายใจครับวงนี้ดูโอนี้
กูเขินอ่ะ กูเขินมากกูไม่กูกระตุกตะกักมากเลยพี่กูเขินมากเลยตอนเนี้ย
ไม่ต้องเขินน้องคุ้ม
เราเรารู้กันแค่นี้ครับจริง
รู้แค่นี้รู้แค่นี้ไม่มีใครรู้ทั้งนั้นอ่ะใช่ไหม
เนี่ยพี่แบบไม่ต้องแบบไปหาผู้หญิงเพิ่มเลยนะแบบได้สองคนเลยนะจริง
มันก็มีแต่พวกน้องนี่แหละที่ช่วยชีวิตพี่ไว้
ผ่านไหมก็
เอ้า
ถูก
ต้องบอกลูกหนูดิ
เฮ้ยไอหนูอะไรชื่ออะไรนะมูนเว
หุ่น
ใช่
thank you
วอล์ก
ครับมูนเวย์ครับ
นะหนู
พี่ว่าไงนะขออีกที
ผ่านไหมเก้าศูนย์ผ่านไหม
ผ่านดับ M W O N W A Y
M W O
มูนเวย์ครับมูนพระจันทร์แล้วก็เวก็เว
M W A
เส้นทางพระจันทร์เหรอ
ใช่ครับ
เก้าศูนย์ผ่านปะเนี่ย
อุ้ยผมว่าผ่าน
เขาว่าไงล่ะเขาว่าผ่านไหมล่ะ
แป๊บหนึ่ง
ชอบไหมชอบไหม
ผมว่ามูนเวย์ผ่านใช่เลยผ่านเลย
โอ้ ผ่านพี่ก็ผ่านอยู่ผ่าน
อะไรอะผ่าน
อย่าอย่านะป้าป้าน้องมูลดุนะหนูบอกก่อน
หนูสวยใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึงเขามาช่วย quest ให้ผ่านไงอะไรไปไหนกันเนี่ย
ใช่
อ๋อเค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 มีไม่อยากเห็นแบบสภาพป้าหนูเหมือนวันนั้นละ
มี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 หมามีไหมครับมีว้าหมามีไหม
มีมีวาร์ปไหมเขาขอ
เปิดว้าไหมครับเปิดว้าไหมมีคนขอมาครับ
หนูหนูคิดว่าไงหนู
หนูให้เขาไปแล้วอะ
เอา
หนูเป็นคนดังอะดิ
เอ้ย
ไม่
โอ้ผ่านผ่าน มูนเวย์ผ่านเลย
ปึ๊บเบิร์ดเบิร์ดจำเบิร์ด นะ
อันนี้
ตะคริวจะกินแล้วนะ
เอาผ่านไหมเนี่ยเดี๋ยวผมถามก่อนแป๊บนึง ผ่านไหมครับพี่มดพี่มด
มันคงจะต้องผ่านได้แล้วมั้งไม่งั้นต้องเปลี่ยนท่าแล้วมั้ง
ใช่ผมว่าผ่านเถอะขอร้องละผมเขินมากเลยตอนเนี้ย
<laughs> ใครเขินไม่มีนะถูกปะ
ผมก็ร้องตะกุกตะกักอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมพี่มัด
เออถูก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 
มีมีว่ามีไม่น่าเจอพวกพี่เขาเลยว่ะจริงหนู
อ่ะ
หนูก็หนูก็คงเจอครั้งเดียว
เฮ้ยผ่านมาพี่มัด
ผ่านเหรอ
อุ้ย
เออผ่านผ่านผ่าน
เนี่ย ขอบคุณครับที่พวกผมผ่านหนูขาหักแล้วเนี่ย
ไม่สรุปสรุปมามามีมามีเปิดบ้านไหมครับ
เฮ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณ
มีเปิดวาร์ปไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่า
สรุปผ่านแล้วใช่ไหมขอบคุณฟันกับมูนเวมากนะครับที่เสีย
ขอบคุณครับคุณบุญเวียด้วยครับ
ได้ครับ
สละ หูที่มีค่าต้องมาพังเพราะบทเพลงของพวกพี่
เวลา
เออ
ขอบคุณมากครับ
อันนี้คืออันนี้คือแก๊งใช่ไหมไม่ไม่ใช่ครอบครัวใช่ไหมคะ
ประชาชนครับประชาชน
แกง โอ้โห
โอ้โห
ทันไหม
ไม่ทันแล้ว
ไม่อ่ะมันมันใส่เสื้อแบบเนี้ย
ใช่เป็นแกงครับแกงเล็กแกงน้อยในเมืองอะกำลังซุ่มฟาร์มกันอยู่
มีด่านนะครับพี่หมีภู ใช่ครับใช่
พี่มีอาวุธหรือยัง
ยังไม่มีเลยครับ
สู้กับป้าหนูไหม
อุ้ย
เราป้าเราป้าเราคือแก๊งอะไรอ่ะ
ป้าหนูแก๊งอะไรอ่ะ
ป้าหนูเป็นแอดมิน
อ๋อ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เออแล้วป้าป้าหนูมีแฟนหรือยังอ่ะ
<laughs> ไอ้เก้าศูนย์
เฮ้ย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 
เก้า
พ่อม้าไง
เออเขาบอกอยู่เขาเป็นแม่ลูกกันเนาะเขาก็ต้องเป็นไอ้นั่นดิ
อ๋อใช่เหรอ ก็ไม่รู้ก็ถามไว้ก่อน
แล้วคือเก้าศูนย์ไม่ใช่อะไรนะจะจีบแอดมินไงกะว่าเสกของดูทรงแล้ว
เอ้ารออะไรอ่ะอาวุธจะได้ตามเขาทัน
เฮ้ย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 
ไม่ได้เสกไม่ได้ค่ะ
ผมจะเสกปืนอ่ะ
จริงครับ
ว่าจะว่าไม่
โดนโดนหนักเลยนะ
ไม่เอาปืนพกอะว่าอยากได้ เอ็ม สิบหก อะยิงทีเดียวทั้งบางเลยอะ
โอ้โห
อ่ะรถถังรถถัง
ปึ๊บไปสุดยอดเราเราเราเลิกเต้นกันได้ยัง
นั่นสิ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่หนูหนูร้องเพลงให้ฟังได้ไหม
เมื่อกี้หนูก็ร้องไปแล้วอ่ะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
โย่แล้วนี่คือเสียงคอเดตวะ
<laughs> นี่ไง
แข็งแรงเหมือนกับมือเกรดนะ
พอพอดีกว่าพอดีกว่าเราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว
พูดเบาๆก็กลายเป็นสิบชั้นมึงตั้งใจฟังแล้วกว่าจะนิ่งแล้วก็จิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งแล้วก็ติ้งมาก่อนยังไงต่อจำไม่ได้
ไม่หยุดด้วย เผลอๆป้าเขาบินอยู่บนหัวเราเนี่ยแหละ
เฮ้ย
ป๊า ป๊าบอกว่าฉันเห็นนะว่าพวกแกทำอะไรอยู่
ไป
แต่ป๊าป๊าไม่ว่าหรอกป๊าโตแล้ว
หาเป็นตะคริวแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จริงแต่ป้าแต่ป้าจะบอกว่ามีปัญญาอ่อนนะดีดูตรงอะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมูนเวกับฟันมากนะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับที่ทำให้เฟซผมผ่านก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็ผ่านไปได้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ปกติผมไม่ค่อยร้องเพลงให้ใครฟังครับ
ใช่ครับ
ผ่าน
ครั้ง
ถ้าแบบ
ไปหนึ่ง
แรกเลย
ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่สาวในสต็อกคนนี้ไม่ค่อยร้องหรอก
ชั่วโมง
top four ของแก๊งอ่ะ
อุ้ย
ฮะ
สาวในสต็อกเยอะชัวร์หนูดูทรงละ
ก็ก็คือคนเนี้ยคารมดี top four ของแก๊งอ่ะแก๊ง
ฮะ
อุ้ย
แก๊งแก๊งมียี่สิบห้าคนคนนี้คือ ดีไอ้นี่ดีสุดอ่ะ
หนูหนูต้องเอาป้าหนูมาสู้หรือเปล่า
จริงโอ้โห
เออ
ได้ได้ครึ่งหนึ่งของป้าหนูยังป้าหนูได้
เออน่าจะยัง
จริง
ทั้งเซิร์ฟเลยอ่ะ
ไม่ได้เซลเลยครับยังไม่ได้เซลเลยครับ
หนูได้ทุก
ป้า
เฮ้ยพูดความ
คนใน
ป้าน้องมุ้ย
ใน
จริงสักทีเถอะนะ
คือแบบเก่งมากอะแบบขุนแผนแห่งเมือง
จริง
dowtown อะ
ใช่หรอ
ผมยังไม่ค่อยกล้าคุยกับผู้หญิงนะครับถ้าปกติถ้าไม่มีพี่ชายจริงข้างๆผมจะไม่ค่อยคุย
แต่ว่า
นี่ขุนแผนหรอ
หนูหนูไม่ได้เชื้อป้านะ
ยังไม่ยังยังไม่รู้จักเก้าศูนย์สาริกาลิ้นไก่ดิ
ลิ้นหมูครับพี่
เอาเหรอก็ที
เดี๋ยวหนู
ไม่ว่าแต่หนูมีแฟนหรือยังมุนมุนเว
ไม่หนูไม่ชอบคนหัวฟ้าน่ะหนูมี
ว้าย
มีปมอ่ะหนูมีปม
ว้าย
ว้า
ดีจังเลยเราหัวน้ำเงิน
ก็เก้าศูนย์บอกไม่ยากเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนให้เลย
ไม่ไม่ถามไม่เฉยไม่ได้ทำอะไร
หนูมีปมกับคนหัวฟ้าหัวน้ำเงินหัวอะไรอะ
ไม่เราตอบไม่ตรงคำถามนะที่ถามว่าเรามีแฟนหรือยังเราไม่ได้ถามว่าเราชอบคนไหน
ไม่มีฮะ
อ๋อครับ ขอให้เจอไวนะ
ไม่เป็นไรไม่รีบค่ะ
เก้า เก้าศูนย์ยิ้มเป้ย
เอ้า
ใช่ไหมหมามี
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามีคนมาจีบหนูคนหนึ่งคนนั้นที่หมามีเห็นนะ
ใช่ใช่ใช่แล้วคนนั้นก็โดนป้าป้าน้องมูลกินหัวไปแล้วนะ
เขาไม่มาหาหนูอีกเลยตั้งแต่วันนั้น
อะไรว่าไงนะพี่มัด
ฮะ
น่ะ
ไอ้มามีพี่พี่ชายผมถามว่าโสดไหมครับ
ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นน่ะ
โสดครับ
หา หาเรื่องอีกแล้วแค่เอาเขามาทำ
แบบว่าเรา
quest เขาก็
เราแอบเราแอบคุยกันได้ไหมพี่ชายผมถาม
ฮะ
ฮะ
มัดไป
แหมเก้าศูนย์แหมโอ้ step step top สี่อย่างนี้เองแบบเหมือนชงให้คนอื่นก่อนเดี๋ยวสุดท้ายก็คุยอ๋อ step top สี่เป็นอย่างนี้
รันไปรัน ไป อ่ะผม step อะไรนะ เมื่อกี้ผมพี่บอกว่าผม step อะไรนะ
step top สี่
ว้าบขาพี่ step top สาม
ผิดคนนะอันนั้นหม่องนะ ไอ้เนี่ยคนนี้รู้จักไอ้หม่องนะคนเนี้ยไป
มีมีว่ามันแปลก
มามี
ปั่นจักรยานฟันนะไปปั่นจักรยานอยู่แล้วเจอไอ้หม่อง
ๆฮะ
แล้วก็เดี๋ยวผมเป็นดาบช่องน้องอีกครับ
ไอ้หม่องถามว่าปั่นจักรยานเล่นเหรอไอ้หม่องก็รับมาเลย
พี่หมีภูอะไรอ่ะ
เนี่ยเจอไอ้หม่องก่อนพี่ใช่ไหมฟันที่เราปั่นจักรยานเล่นอ่ะ
จริงครับ
คุณแผนยังแขวนพี่มัดอ่ะ พี่ชาดำอ่ะ
อ่ะ หนูหนูจะไปทำอะไรหรือเปล่า
หนูขอบคุณมากนะขอบคุณนะไปได้เลยครับไปได้เลย
หนูว่าหนูจะไปพักแล้วครับหนูจะไปตอมอ
โอเคหนูตอนมอไหนให้มีไปส่งหรือเปล่า
หนูหนูต้องเบิกรถของหนูอยู่มันเอาออกไม่ได้
ก็แก๊กก็แก๊กที่ไหน
โอเคโอเคงั้นมีไปด้วย
ไปกันครับอืม
โอเคครับไว้เจอกันครับฟานไว้เจอกันครับมูนเวย์ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณฟานฟานครับขอบคุณ
ครับ
ไปให้สบายนะคะพี่พี่
มาก
อะ
ฮะ สภาพพี่จะมาฆ่ากันเองทำไมวะ